เร็วเหมือนฟ้าผ่าค่ะ F-16 บุกโฉบถล่มอย่างแม่น คลังแสงพลร.513 ใจกลางปอยเปตพังพินาศ เครื่องบิน F-16 โจมตีทางอากาศในพื้นที่ตรงข้ามบ้านหนองจาน ต่อที่หมายคลังอาวุธ คลังกระสุนพลร.513 บ้านทะเมอเชิญแขวงนิมิต กรุงปอยเปตกัมพูชาพังพินาศค่ะ วันที่ 14 ธันวาคมเมื่อเวลา 18:22 น.เพจกองทัพภาคที่ 1 โพสต์รายงานสรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่จังหวัดสระแก้ว ประจำวันที่ 14 ธันวาคม ถึงเวลา 18 นาฬิกา โดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 ดังนี้ค่ะ กองกำลังบุรพาปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตย ในสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชาเป็นวันที่ 7 โดยมีการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ พื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยา ดำเนินกลยุทธ์เข้ายึดครองพื้นที่ โดยใช้อาวุธยิงสนับสนุนควบคุมพื้นที่ ซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่โล่งแจ้ง โดยฝ่ายกัมพูชาได้ต่อต้านด้วยการยิง BM-21 ปืนใหญ่ และเครื่องยิงลูกระเบิดอย่างต่อเนื่อง พื้นที่บ้านหนองยะแก้วอำเภอโคกสูง ยึดครองพื้นที่ตามแนวอ้างสิทธิ์ และใช้อาวุธยิงสนับสนุน เพื่อป้องกันการเพิ่มเติมกำลังของฝ่ายกัมพูชา โดยฝ่ายกัมพูชายังคงต่อต้านด้วยการยิง BM-21 ปืนใหญ่ และเครื่องยิงลูกระเบิดอย่างต่อเนื่องค่ะ พื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูง ดำเนินกลยุทธ์เข้ายึดครองพื้นที่ โดยใช้อาวุธยิงสนับสนุนควบคุมพื้นที่ โดยฝ่ายกัมพูชาได้ต่อต้านด้วยการยิง BM-21 ปืนใหญ่ และเครื่องยิงลูกระเบิดอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้กองกำลังบุรพาค่ะ ได้ปฏิบัติการทางทหารต่อฝ่ายกัมพูชาที่เป็นเป้าหมายทางทหาร ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่ออธิปไตยของไทย และความปลอดภัยของทหารและประชาชน โดยสรุปความเสียหายของฝ่ายกัมพูชาที่พิสูจน์ทราบได้ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม จนถึงปัจจุบันค่ะ ได้แก่บก.ควบคุม 1 แห่ง จุดตรวจการฐานทหาร 11 แห่ง คาสิโน 1 แห่ง บังเกอร์ 6 แห่ง ที่ตั้งยุทโธปกรณ์ 1 แห่ง ที่ตั้งยิงเครื่องยิงลูกระเบิด 4 แห่ง พื้นที่ส่งกำลังที่รวมพล 2 แห่ง คลังกระสุน 2 แห่ง ยานเกราะ 3 คัน โดรนตรวจการ 4 ลำ เสาสัญญาณสื่อสาร 4 ต้น และคาดว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตประมาณ 300 นายค่ะสำหรับการเตรียมการรับคนไทยจากฝั่งปอยเปต ประเทศกัมพูชา กลับเข้าสู่ประเทศณบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก อำเภออรัญประเทศนั้น ปัจจุบันฝ่ายกัมพูชายังคงปฏิเสธการปล่อยตัวคนไทยกลับประเทศเป็นวันที่ 4 ค่ะ ในส่วนกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยวันนี้มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมจำนวน 2 นาย สรุปยอดกำลังพลได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมจนถึงปัจจุบัน บาดเจ็บ 50 นาย และเสียชีวิต 3 นาย ประชาชนในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว ใน 4 อำเภอทางจังหวัดสระแก้ว ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราว 5 พื้นที่ จำนวน 44 ศูนย์ รวมแล้ว 1,883 คนค่ะกองทัพภาคที่ 1 ขอยืนยันว่าจะยืนหยัดปฏิบัติตามภารกิจอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทั้งนี้การปฏิบัติทางการทหารจะดำเนินการภายใต้กฎการปะทะและสิทธิในการป้องกันตนเองจนกว่าภัยคุกคามในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วจะยุติค่ะเพื่ออธิปไตยของไทยและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญล่าสุดมีรายงานว่าศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 เปิดเผยคลิปปฏิบัติการทางทหารของกองกำลังบุรพาเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมค่ะโดยได้ทำลายฐานที่มั่นกำลังพลฝ่ายกัมพูชาบริเวณสะพานบ้านโจกเจยฝั่งตรงข้ามบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจนได้รับความเสียหายอย่างหนักเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ และล่าสุดวันนี้ค่ะ 12 นาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่าเครื่องบิน F-16 โจมตีทางอากาศในพื้นที่ตรงข้ามบ้านหนองจานต่อที่หมายคลังสป5 พันร513 บ้านทมอเชิญแขวงนิมิตกรุงปอยเปตกัมพูชาเดี๋ยวเราไปรับชมกันอีกสักคลิปได้เลยค่ะ
ขอลองซูมอินบริเวณเป้าหมายครับ